รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ททบ 5 เสนอรายการ
ข่าวดี๊ดี
กับพี่คำรณ
ตอนสำนักงานชลประทานที่ 11 โดยโครงการชลประทานนนทบุรีแจ้งเตือนชาวสวนทุเรียนนนท์ให้มันตรวจเช็คความเค็มของน้ำเจ้าพระยาที่นำไปรดต้นทุเรียนในหน้าแล้งนี้บ่อยๆเพราะถ้าค่าความเค็มเกิน 0.4 ทุเรียนอาจตายได้นะ <laughs> จะบอกให้
ที่นี่
นนทบุรี
นนทบุรี
อยู่เมืองนนท์คิดถึงเมืองชนแล้วไปอยู่เมืองชนก็คิดถึงเมืองนนท์น่ะ
หัวใจดวงน้อยๆส่วนหนึ่งอยู่ที่
ทุเรียน
เดินทางไปชมโคกหนองนาแห่งเดียวของอำเภอปากเกร็ดที่ตำบลบางพลับของกำนันไก่สงสัยว่าทำไมกำนันไก่ถึงไม่เอาน้ำจากแม่น้ำเจ้าพระยามารดต้นทุเรียนแต่ใช้น้ำประปาบรรจุถังมารดแทน
กำนันทำอย่างเงี้ยมานานแค่ไหนเอาน้ำประปารดทุเรียน
เมื่อเราวัดค่าน้ำมีความเค็มเกิน 0.5 เราป้องกันทุเรียนอยู่แล้วมันเป็นปัญหาระดับชาติแล้วไม่ได้เพิ่งเกิดมันเกิดมานานแล้วแต่ เราป้องกันยังไงเราจะให้ทุเรียนของเรา โตแล้วก็ได้ผล
กำนันไก่บอกว่าน้ำเจ้าพระยาอาจทำให้ทุเรียนตายได้เพราะมีความเค็มและทุเรียนเป็นพืชที่ค่อนข้างอ่อนไหว
หนุ่มเมืองปทุมเฝ้าแวะเวียนมาซื้อทุเรียนแต่เมืองนนท์หัวใจดิ้นรนอยากเจอ
น้ำท่วมปี54ปี54นี่ทุเรียนตายหมดเลยครับปลูกใหม่ 6-7 ปีถึงจะได้ผลเรามาเจอน้ำเค็มด้วยยิ่งป้องกันยิ่งถนอม
ความเค็มของร่องสวนน้ำไปถูกกักเก็บในท้องร่องนะ
ครับ
ค่าความเค็มมันก็เลยสะสมไม่มีการผ่องถ่ายถ่ายเท
ใช่
การนี้สำนักงานชลประทานที่ 11 โดยเจ้าหน้าที่ชลประทานจังหวัดนนทบุรีได้ตรวจวัดค่าความเค็มของน้ำในร่องสวนปรากฏว่าขึ้นไปถึง 0.7
ทุเรียนนนทบุรีมีค่าความอ่อนไหวกับความเค็มอยู่สูงมาก โดยปกติเนี่ย ทุเรียนนนท์เองเนี่ยก็จะมีค่าความเค็มอยู่ที่ 0.4 ที่ทนได้นะครับ ถ้าพ้นจากตรงนี้ไปเนี่ยเกษตรกรเองก็จะ ไม่รับน้ำจาก พื้นที่
แต่เมื่อวัดค่าความเค็มของน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยายังอยู่ที่ 0.1
น้อยใจเหลือทน มาแกล้งสาวนนลูกคนทำสวน
ณ ขณะนี้แม่น้ำเจ้าพระยามีค่าความเค็มอยู่ที่ 0.14 ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้เกษตรกรรับน้ำยังไม่เอาไปลดต้นทุเรียนโดยตรงนะครับ แต่ว่าเอาไปเจือจางร่องสวนก่อน เพราะว่าร่องสวนเองเนี่ยมีค่าความเข้มข้นสูงกว่า
ตรงนี้ชี้ชัดว่าน้ำในร่องสวนทุเรียนไม่มีการถ่ายเทค่าความเค็มจึงสูง
ที่เราวัดไปเมื่อกี้ก็ 0.79 นะครับ เรา รับน้ำจากเจ้าพระยามาเพื่อเจือจางก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อค่าความเค็มมันลดลงต่ำกว่า 0.4 แล้วค่อยเอาไปลดตรงนี้ส่วนนี้จะช่วยได้
อย่างไรก็ดีในเดือนกุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปค่าความเค็มของแม่น้ำเจ้าพระยาอาจเพิ่มขึ้นเป็นลำดับเพราะเข้าสู่ฤดูแล้งแล้วฉะนั้นการเอาน้ำเจ้าพระยามารดต้นทุเรียนจึงต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้น
บ้านน้องอยู่ฝั่งขนนบ้านพี่อยู่ฝั่งคะนี้ หัวสะพานตรงกันอาบน้ำกันเห็นกันทุกที
โครงการชลประทานนนทบุรีเองเนี่ยมีการแจ้งเตือนผ่านทาง LINE Application นะครับสื่อโซเชียลแล้วก็หนังสือทางราชการแจ้งกับทางหน่วยงานท้องถิ่นหน่วยงานจังหวัดนะครับเกษตรอำเภอต่างๆเพื่อนำข้อมูลตัวนี้ ไปสู่เกษตรกรให้เร็วที่สุดนะครับส่วนนี้ก็พอจะช่วยได้
เพราะนั้นเราต้องประคบประหงมทุเรียนให้ดี
ให้ดี สรุปให้ดีๆดังนี้ว่าแม้จะเป็นเรื่องของฤดูกาลแต่เราต้องระวังความเสียหายขอรับ
ขณะนี้ทุกฝ่ายก็ทำกันอย่าง
เต็มที่ขอให้นนทบุรีจงเจริญ พี่น้องชาวสวนจงเจริญ
ทุเรียนเมืองนนท์เชื่อว่าทุกคนคงรู้กันดี อร่อยเหลือคุณภาพล้นปรี ต้องจองก่อนพี่ถึงจะได้กิน นะโอ้โอ้โอ้ ข่าวดีๆกับพี่คำรณทุเรียนเป็นอีกเอกลักษณ์ผลไม้ของนนทบุรีที่มีค่ายิ่งซึ่งเราทุกส่วนต้องเฝ้าจับตาดูกันสำนักงานชลประทานที่ 11 นนทบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
ทุเรียนเมืองนนท์เชื่อว่าทุกคนคงรู้กันดี อร่อย